สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาทำสเปรย์แอลกอฮอล์ D I Y นะคะ มีส่วนประกอบนะคะก็คือแอลกอฮอล์ค่ะ แล้วก็โลชั่นนะคะ อุปกรณ์ก็จะมีขวดสเปรย์ค่ะ มีช้อนชาค่ะ แล้วก็มีที่เอ่อใส่ส่วนผสมนะคะ ขั้นแรกนะคะ เราก็บีบเจลโลชั่นนะคะ ใส่ช้อนชาที่เตรียมไว้ค่ะ ประมาณสองช้อนชานะคะ บีบไปได้เลยค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็ใส่แอลกอฮอล์ลงไปค่ะ เราก็เทใส่แอลกอฮอล์ลงไปนะคะ เทในอัตราส่วนที่เท่าๆกัน เอ้ย ไม่ต้องเท่ากันก็ได้นะคะ คนค่ะ คนให้มันเข้ากันเลยนะคะ เมื่อเราคนส่วนผสมให้เข้ากันแล้วนะคะ เราก็สามารถเทใส่ขวดสเปรย์ได้เลยค่ะ ค่อยๆเทนะคะ หรือหาอะไรมารองก็ได้ค่ะ เพื่อกันมันหกนะคะ แค่นี้เราก็ได้สเปรย์ D I Y แล้วนะคะ ขอบคุณค่ะ